สวัสดีค่ะ คลิปนี้โสภีจะมาพาถักโครเชต์พื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะสำหรับมือใหม่เลยนะคะ ก็จะมีการอธิบาย สัญลักษณ์ในผังลายนะคะ จะเป็นภาพแบบไหนนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้นะคะ เวลาเขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะ อักษรภาษาไทยนะคะ ใช้ตัวย่ออะไร และอักษรภาษาอังกฤษนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีในการถักโครเชต์นะคะ ก็คือเข็มถักโครเชต์นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ รูปลักษณ์หน้าตาก็อาจจะต่างกันไปแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ อันนี้โสภีใช้ของ Cover Japan นะคะ ใช้เบอร์ 4 แล้วก็ขนาด 1.25 มิลนะคะ ซึ่งขนาดเข็มก็จะขึ้นอยู่กับไหม แล้วก็น้ำหนักมือของแต่ละคนด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้จะใช้ ไหมซัมเมอร์นะคะ เบอร์ 20 นะคะ ซึ่งเป็นเบอร์ที่โสภีใช้บ่อย แล้วก็ ใช้กับเข็มเบอร์นี้ นะคะ สำหรับบางคนเบอร์ 20 ก็อาจจะใช้ เข็มที่ขนาดใหญ่กว่านี้ได้นะคะ 1.3 หรือว่า 1.5 มิลได้เลยนะคะ เรามาเริ่มตั้งแต่การจับเข็มจับไหมเลยนะคะ การจับเข็มจับไหม อันนี้คือสไตล์โสภีนะคะ มีวิธีการจับหลายแบบนะคะ โสภีจับเข็มก็จะจับเหมือนดินสอแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการควักขึ้นมาจับเหมือนดินสอนะคะ ส่วนไหมนะคะ เพื่อไม่ให้นิ้วเรา มันถ้าใช้การพันแบบเนี้ย มันก็จะเสี่ยงต่อ ตรงเนี้ยมันก็จะเกิดติดขัดเรื่องเส้นเลือดไปเลี้ยงนานๆเข้าก็ ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ก็จะใช้วิธีการพาดไหมนะคะ เพื่อดึงไหมผ่านมือที่พาดไปนะคะ เริ่มแบบนี้เลยนะคะ จะวางไหมตรงที่นิ้วชี้นะคะ จากนั้นนิ้วโป้งกดไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งปลายไหม ไว้สักเล็กน้อยนะคะ ตรงจุดเริ่มต้น จากนั้นพัน ตรงด้านหลังของ นิ้วนางนะคะ ขึ้นมาที่นิ้วก้อย แล้วก็ใช้นิ้วก้อยหนีบไว้ อันนี้คือ การจับไหมแบบพาดไหม นะคะ เพราะถ้าพัน แบบนี้แรกๆโสภีก็ใช้อย่างนี้ค่ะเนาะ มันก็ทำให้แน่น ถักถนัดมากขึ้น แต่ว่า นานๆเข้าตรงนี้ก็จะเป็นรอยนะคะ เรามาเริ่มที่อันแรกกันเลยนะคะ เป็นสิ่งแรกที่จะต้องถักเมื่อเริ่มต้นชิ้นงานนะคะ ก็คือการถักโซ่นะคะ ภาพในผังลายก็จะเป็นวงรีนะคะ แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นตัว O นะคะ หรือเลข0นะคะ ภาษาไทยก็จะเป็นตัวซอโซ่นะคะ ส่วนภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น CH นะคะ อันนี้คือถักโซ่นะคะ วิธีการนะคะ ขึ้นต้นก็จะทำเป็นเหมือนเลข6นี่นะคะ ใช้เข็ม แทงลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็พัน หนึ่งครั้ง แล้วก็ควักลอดผ่านห่วงเมื่อกี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึง อันนี้ยังไม่ได้เป็นโซ่นะคะ เป็นการเริ่มต้นนะคะ ถักโซ่ก็ พัน แล้วก็ลอดผ่าน นะคะ ทำไปเรื่อยๆ ตามจำนวนที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะได้ โซ่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ เห็นไหม เป็นแบบนี้นะคะ โซ่นะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการถักเลื่อนห่วงนะคะ สัญลักษณ์ในผังลายก็จะเป็นวงรีแต่เป็นทึบๆดำๆนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่เป็นตัวอักษรก็จะเป็น C นะคะ ตัว C ส่วนภาษาไทยก็จะเป็นลอหอนะคะ ก็คือเลื่อนห่วง ภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็น SL นะคะ ก็จะเป็น slip stitch นะคะ เป็นการเลื่อนห่วง วิธีการนะคะ เมื่อเราจบ ชิ้นงานแต่ละแถวนะคะ เราจะใช้การเลื่อนห่วงนะคะ หรือเมื่อเราต้องการใช้การเลื่อนห่วง นะคะ ก็ จะใช้เข็มนะคะ แทงลงไปตรงจุดที่เราต้องการเลื่อนนะคะ อย่างตรงนี้ โสภีจะแทงลงตรงโซ่ที่2นะคะ จากนั้นก็ควักไหมขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะลอดผ่าน ห่วงโซ่เมื่อกี้ไปเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าเลื่อนห่วง นะคะ ดูอีกครั้งนะคะ แทงเข็มลงไปตรงช่องนี้ ตรงช่องที่เราต้องการที่จะเลื่อนไปนะคะ ควักไหมขึ้นมานะคะ ลอดผ่าน ลอดผ่านห่วงโซ่นี้ไปเลยนะคะ อันนี้คือการเลื่อนห่วงนะคะ จะใช้กันตอน จบชิ้นงานนะคะ หรือเวลาที่เราถัก ใบไม้หรือถักกลีบดอกไม้นะคะ ตรงปลายเราก็จะใช้การเลื่อนห่วงเพื่อให้ ปลายกลีบมันเล็กนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาถัก X นะคะ หรือที่เรียกว่า ควักธรรมดา สัญลักษณ์ภาษาไทยก็คือคอทอนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็น SC นะคะ Single Crochet นะคะ วิธีการนะคะ เราก็จะ แทงเข็มลงไปในจุดที่เราต้องการถักนะคะ อันนี้โซพี่จะถักต่อเลยนะคะ ตรงโซ่ถัดไปนะ ควักขึ้นมาได้2ห่วงอย่างนี้นะคะ พันหัวเข็มลอดผ่านไป1ครั้ง อันนี้นะคะ เรียกว่า X หรือว่าคอทอ หรือว่า Single Crochet นะคะ ดูอีกครั้งนะคะ แทงเข็มลงไป ควักขึ้นมาได้2เส้นนะคะ พัน1ครั้งแล้วก็ ลอดผ่าน2เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะคะ ค่ะ ถัก X ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะสูงกว่า เลื่อนห่วงเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะจะพาถักสัญลักษณ์ตัว T นี้นะคะ ภาพก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ตัว T ก็คือเป็นการพันควัก ปลด ออกหมดเลยนะคะ หรือเรียกว่า ครึ่งพอ1คอนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะใช้ HDC นะคะ Half Double Crochet นะคะ วิธีการนะคะ เราจะพัน1ครั้งนะคะ แล้วก็แทงลงหลักที่เราต้องการที่จะถักนะคะ ควักไหมขึ้นมาจะได้3เส้นแบบนี้นะคะ เราก็จะ ปลดล็อกหมดเลยนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ พัน1ครั้ง แทงลงไปตรงช่องที่ต้องการถัก ควักขึ้นมาได้3เส้นนะคะ จากนั้น ปลด ทั้ง3ห่วงนะคะ หน้าตาก็จะเป็น แบบนี้นะคะ ก็จะสูงขึ้นกว่า x นะคะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ เราจะมาถัก ที่เขาเรียกว่า F นะคะ F นะคะ ภาพในผังลายจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนตัว T แล้วขีด 1 เส้นนะคะ ภาษาไทยนะคะ เรียกว่าพอ1คอนะคะ ก็คือพัน1ครั้งควักปลดทีละ2ห่วงนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ สัญลักษณ์จะใช้คำว่า DC นะคะ ก็คือ Double Crochet ค่ะ วิธีการนะคะ เราก็จะคล้ายๆ T เมื่อกี้นะคะ จะพัน1ครั้งนะคะ แทงลงไปตรงที่เราต้องการถัก ควักขึ้นมานะคะ จะได้3เส้นนะคะ แต่ F เราจะปลดทีละ2เส้นนะคะ ปลด2จะเหลือ2แล้วก็ปลด1ครั้งนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงลงไปตรงที่ต้องการถัก ควักขึ้นมาได้2ได้3เส้นนะคะ 3ห่วงนะ ปลด2นะคะ แล้วก็ปลดอีก2นะคะ อันนี้เรียกว่าถัก F นะคะ หน้าตานะคะก็จะเป็น แบบนี้นะคะ มันก็จะไล่ระดับขึ้นไปนะคะ ความสูงก็จะไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มาถักกันต่อเลยค่ะ ต่อไปเราจะถัก TR นะคะ หรือพอ2คอนะคะ ก็จะพัน2ครั้ง ควักปลดทีละ2ห่วงนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ใช้ตัวย่อก็คือ TR ตัวเล็กนะคะ เป็น Triple Crochet นะคะ วิธีการนะคะ เมื่อกี้พอ1คอเราพันครั้งเดียวใช่ไหมคะ อันนี้พอ2คอนะคะ ก็พัน2ครั้ง 1 2 นะคะ จากนั้นใช้เข็มแทงลงไปตรงที่ต้องการถัก ควักขึ้นมานะคะ จะได้4ห่วงนะคะ ปลดทีละ2นะคะ ปลด2ปลด2แล้วก็ปลดอีกครั้งสุดท้าย นะคะ จะปลดทั้งหมด3ครั้ง ดูอีกทีนะคะ พัน1 2แทงลงไปตรงที่ต้องการถักนะคะ ได้4ห่วงนะคะ ปลด2ห่วง ก็จะเหลือ3นะคะ ปลดอีก2ห่วง เหลือ2แล้วก็ปลดครั้งสุดท้าย นะคะ ค่ะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะกับพอ1คอ แต่ความสูงมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะก็จะเป็น DTR นะคะ หรือพอ3คอนะคะ ภาพในผังลายก็จะเป็นเหมือนตัว T แล้วก็ขีด3เส้นนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะใช้ DTR นะคะ Double Triple Crochet นะคะ มาดูวิธีการกันนะคะ ก็จะคล้ายๆพอ2คอนะคะ ก็คือพัน3ครั้งค่ะ 1 2 3 แทงลงไปตรงที่เราต้องการถักนะคะ ควักขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้จำนวนห่วงที่เยอะขึ้น ปลดทีละ2ค่ะ เหมือนพอ2คอเลยนะคะ ปลดครั้งที่1 ครั้งที่2 ครั้งที่3 จนเหลือ2ห่วง แล้วก็ปลดหมดนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ 1 2 3 เนี่ยค่ะ แทงลงไปค่ะ ดึงขึ้นมา ปลด2 ปลดอีก2 ปลดอีก2 เหลือ2 ก็ปลดหมดนะคะ ถ้าต้องการความสูงที่มากกว่านี้เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ 1,400 ครั้ง 1 2 3 4 วิธีการก็เหมือนเดิมค่ะ ควักขึ้นมา แล้วปลดทีละ2 1 2 เนี่ยค่ะ ไปทีละ2 ไปเรื่อยๆ ถ้ายิ่งพันเยอะความสูงก็จะสูงมากขึ้นนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับเวลาเราไปถักดอกไม้นะคะ ถักกลีบดอกไม้ ถักใบไม้ที่เราต้องการเพิ่มความสูงไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราจะมาถักเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นโค้งๆแบบนี้ อันนี้เรียกว่าเกี่ยวหน้านะคะ ส่วนด้านเหมือนตัว C นี้ก็คือเรียกว่าเกี่ยวหลังนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่เราจะใช้นะคะ ถ้าเราจะพัน1ครั้งหรือตัว T อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนตัว T ข้างบนแล้วเกี่ยวหน้า แต่ถ้าเป็น F นะคะ ก็จะมี1เส้นตรงนี้นะคะ แล้วเกี่ยวหน้า เหมือนกันค่ะ แค่แล้วแต่ว่าเราจะใช้ T หรือ F หรือ TR หรือ DTR นะคะ ก็จะใช้การเกี่ยวเหมือนกัน แค่การพันการปลดไม่เหมือนกันนะคะ การเกี่ยวหน้าเพื่อให้เห็นชัดนะคะ โสภีจะใช้ F นะคะ ก็คือพัน1ครั้ง เกี่ยวหน้าก็คือ ลอดใต้หลักที่เราถักนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมานะคะ ถ้าต้องการถักที หรือพอคอนะคะ เราก็ลอดผ่านไปเลยนะคะ แต่อันนี้จะถัก F เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ก็ปลดทีละ2นะคะ อันนี้คือ เกี่ยวหน้านะคะ แทงลงไปนะคะ ลอดเข็มมาข้างหน้า ก็ควักนะคะ จากนั้นก็ ปลดทีละ2ค่ะ มาดูเกี่ยวหลังกันต่อเลยนะคะ เกี่ยวหลังก็พัน1ครั้งเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะเกี่ยวจากข้างหลัง นี่นะคะ แล้วก็ อ้อมไป อ้อมหลักที่เราจะเกี่ยวไปด้านหลัง ควักขึ้นมานะคะ ปลด1ปลด2แล้วแต่เราจะใช้หลักอะไรนะคะ ใช้ทีก็ปลดหมด ใช้พอ1คอก็ปลด1ครั้ง พอ2คอก็ปลด2ครั้งนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ แทงมาจากข้างหลัง แล้วก็ วกกลับไปด้านหลัง พันขึ้นมานะคะ แล้วก็ปลดทีละ2นะคะ อันนี้ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเกี่ยวหน้า นะคะ มันก็จะนูนขึ้นมาข้างหน้า เกี่ยวหลังก็จะ ไปอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับ ใครต้องการให้ลายมันนูนขึ้นมาชัด หรือจะถักปลายเสื้อที่ให้มันมีความยืดหยุ่นนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่ถัก V นะคะ และถัก A นะคะ ถัก V คือเมื่อเราต้องการเพิ่มห่วงนะคะ ก็ภาษาไทยจะใช้คำว่าคอทอเพิ่มนะคะ ควักธรรมดา2ครั้งในโซ่เดียวกันนะคะ V จะใช้กับ ทุกอันนะคะ สมมุติว่าเราถักคอทอหรือถัก X นะคะ V ในคอทอก็คือถัก X 2ครั้ง ถ้าเราถัก T F หรือ TR ก็คือ ใช้คำว่า V เหมือนกันนะคะ T V F V นะคะ คือถัก2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ส่วน A จะเป็น รวบนะคะ
ก็จะถามมัน
ก็คือควัก2ครั้งแล้วรวบห่วง จะเป็นการลดห่วงนะคะ
คนไป
สัญลักษณ์ใน ผังลาย นะคะ V ก็จะเป็นแบบนี้
ไอ้หนุ่มหน้า
นะคะหรือจะเป็น V แล้วก็ X
สี่ห้า
นะคะ
เพียงชูหัวจะพยายามนั่ง
A นะคะ ก็จะเป็นเหมือน
ค่อนข้างดึก
ตัว V คว่ำนะคะ หรือแบบนี้
บอก
นะคะ
ค่อนข้าง
ภาษาอังกฤษนะคะ สัญลักษณ์ภาษาอังกฤษตัวย่อนะคะ V ก็จะเป็น INC นะคะ ก็คือ increase นะคะ ส่วน A นะคะก็จะเป็น DEC หรือ SCDEC มันก็จะเป็น decrease ก็คือลดห่วงลงมานะคะ มาดูการถัก V กันก่อนนะคะ
มันทำลายที่พิธีทำ
อันนี้โสภีจะใช้ถัก X นะคะ XV นะคะก็คือ
ว่า ระบบเศรษฐกิจเป็นเคมี
ถัก X ในหลักเดียวกัน 2 ครั้งนะคะ ก็จะ
ลา
แทงลงไปนี้นะคะ
ลงมา
ควักขึ้นมานะคะ แล้วก็พันปลดหมด แล้วก็ลงหลักเดิมนะคะ เมื่อกี้เลยนะคะ หลักที่เราลงเมื่อกี้ แล้วก็ปลด ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนห่วงนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือเป็น W นะคะ W ก็คือลงไปอีก 1 ห่วง 1 ครั้งนะคะ ก็จะเป็น ถัก X 3 ครั้งในหลักเดียวนั่นแหละค่ะนะคะ
เขาไม่ได้สัก
ดูอีกทีนะคะ ถัก V นะคะ
น้ำ
ลงไปควักขึ้นมานะคะ
ไม่ได้
แล้วก็ลงไปหลักเดิมอีก1ครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเห็น ว่ามีการเพิ่มจำนวน ขึ้นมานะคะ เป็นเหมือนรูปตัว V นี้นะคะ ถ้าเป็น W ก็คือถัก 3 ห่วงแบบนี้นะคะ พวกนี้ก็จะใช้ส่วนมากจะใช้ในการถัก ตุ๊กตานะคะ แล้วก็ถักเสื้อก็มีใช้เหมือนกันนะคะ ส่วนมากจะใช้กันแทบทุกอย่างละค่ะ ถัก ที่รองแก้วที่จะเป็นถักวงกลม ก็ต้องมีการเพิ่ม ห่วงเข้าไปนะคะ ต่อไปมาดูการถัก A นะคะ ถัก A ก็จะเป็นการลดห่วงนะคะ จาก 2 เหลือ 1 นะคะเนี่ยค่ะ 1 2 เราจะลดให้เหลือแค่ 1 นะคะ จาก 2 เหลือ 1 วิธีการนะคะ วิธีการถัก A ในยุคนี้นะคะ จะ ใช้เข็ม เกี่ยวขึ้นไป ตรงนี้มันมี 2 เส้นใช่ไหมคะ เราจะเกี่ยวแค่เส้นล่างเส้นเดียวนะคะ เกี่ยวขึ้นไปนี่นะคะ จากนั้นก็เกี่ยวอีกห่วงหนึ่งนะคะ เส้นล่างเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ คราวนี้ก็ควัก ลอดทั้งสอง เส้นเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะได้ 2 ห่วง นะคะ อันนี้คือ ถัก X นะคะ จาก 2 ห่วงเมื่อกี้ 2 โซ่เมื่อกี้ 2 หลักเมื่อกี้ค่ะ ก็จะเหลือแค่หลักเดียวนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ เราจะรวบหลักนี้กับหลักนี้ให้เหลือแค่หลักเดียวนะคะ แทงเข้าไปตรง เส้นล่างนะคะ แล้วก็ เกี่ยวอีกเส้นหนึ่งของอีกห่วงหนึ่งนะคะ พันลอดผ่านทั้ง2เส้นนะคะ แล้วก็ ถักรวบ นะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือการถัก A นะคะ และถัก V V เป็นการขยาย A เป็นการลดนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการพาถักโครเชต์พื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นนี้เลยนะคะ มือใหม่นะคะ ลองค่อยๆหัดทำดูนะคะ แล้วเราจะมีความสุขกับการถักนะคะ เราจะนำไปถักได้หลายชิ้นงานเลยค่ะ ทุกงานจะต้องใช้พื้นฐานการถักโครเชต์อันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถักนะคะ เพราะความสุข ความน่ารัก ความสวยงามมันสร้างได้ด้วยมือของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข็มโครเชต์ต้องมีนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาที่โสภีมีคลิปใหม่มาจะได้รู้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ